ณเดชน์นะคะ แต่ตอนนี้ก็มีอย่างโรงพยาบาล ประโยชน์สูงประหยัดสูงลดโลกร้อน โดยความร่วมมือขององค์กร ช่วยกัน
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และอธิบดีกรมอนา
แพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย และท่านนายบทเอกเอกบริบาลท้องถิ่น เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีได้รับชม VTR การบริ
เป็นสุขาภิบาล จัดตั้งตามพระราชบัญญัติจัดการสุขา ต่อมาเมื่อมีการตราพระราชธันวาคม พุทธศักราช 2478 1,980 คน เป็นหญิงส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี มุ่งสู่นครปฐมมีโรงกรองน้ำขนาดกัด 11 โรงเรียน ได้แก่เรียนอนุบาลปปานคร โรงเทศบาล 5 วัดพระปฐมเจดีย์ซึ่งเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษา สังกัดนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนในท้องถิ่น
ที่มีภาวะพึ่งพิงประจำปี 2563 รุ่นที่ 1 อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น โดยกำหนดให้มีและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ระบาดของโรคโควิด มาร่วมปฏิบัติงานเป็นอาสา
แต่ทำไม่ได้ดังใจ ร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไปก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมาได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ
ท้องถิ่นรุ่นที่2อำเภอสามพราน อำเภอดอนตูมนคร
เพราะว่าจะไปดูแลสุขภาพของคุณตาหน่อย
สวัสดีจ้าคุณตาคุณยาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณขอหนูขอเช็คความดันคุณตาก่อนนะคะ คุณตา และคุณตาก็
มาแล้ว
กลับมาจากโรงพยาบาลกี่วันแล้วคะเนี่ย ได้ทำความสะอาดร่างกายมั้งไหมคะ ตะแคงหัวยายนิดนึงนะคะ เอาผ้า ขอผ้าก๊อซนะเช็ดบริเวณขอบปากคุณยายนะคะ เช็ดให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ทีขอแปรงสีฟันค่ะ นะคะ ยาสีฟันต้องมีฟลูออไรด์นะคะ แล้วก็เอาผ้าก๊อซชุบน้ำนะคะ แล้วก็
โอ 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 กักลมไว้ แล้วค่อยผ่อนลมหายใจออกมา พร้อมเปล่งเสียงคำว่า ยกนิ้วหัวแม่มือขึ้น ส่วนนิ้วชี้กับนิ้วกลางชี้ไปข้างหน้าลักษณะผ่อนลมหายใจ พร้อมกับเปล่งเสียงคำว่า อู โอ
ถิ่นจังหวัดนครปฐม ในนามของคณะทำงานโครงการฝึกอบรมโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงประจำปีพุทธศักราช 2563 รู้สึกเป็นเกียรติและขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการในวันนี้ ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้จัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงให้ทุกจังหวัด และให้เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 เป็นต้นไปนั้น จังหวัดนครปฐมโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดนครวันที่ 26-30 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 และวันประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ประชาชนใน 2. เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานและเกิด ใน 4 มิติได้แก่ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม ตลอดจนปลอดภัยจากเพศ จากการดำเนินการฝึกอบรมในรุ่น 1 ถึง 4 ตลอดระยะเวลา 10 วันที่ผ่านมา ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม นายแพทย์สามารถธีรศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม และคณะวิทยากรทุกท่านเป็นอย่างดียิ่ง จึงทำให้โครงการนี้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ นอกจากนี้วิทยากรได้รับการประเมิน ผลการอบรมโดยทดสอบผู้เข้ารับการฝึกอบรมแล้ว ปรากฏว่าผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 205 คนผ่านการทดสอบทุกคน ในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณามอบเกียรติบัตรแก่ผู้
นครปฐม ท่าน ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทั้งสองท่าน ท่านท้องถิ่นจังหวัด ท่าน นายกเทศมนตรีนครนครปฐม ท่านนายก ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งท่านปลัดนะครับ และท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ โดยร่วมกันกับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ได้ร่วมกันในการ ทั้งเรื่องของหลักสูตร ทั้งในเรื่องของการจัดวิทยากรนะครับ ที่เป็นจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรือว่าศูนย์อนามัยเขตต่างๆนะครับ
ท่านประยูร รัตนเสนี ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม ท่านท้องถิ่นจังหวัดนครปฐม ท่านนายก เทศมนตรีนครนครปฐม ท่านนายกเทศมนตรีตำบลธรรมศาลา นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ทุกท่าน ในพื้นที่นครปฐม ท่านผอ.ปปท.ภาคนะครับ ตลอดจนผู้จัดการฝึกอบรมนะครับ ทั้งในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดนครปฐม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมนะครับ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องนะครับ ที่สำคัญก็คือทุกท่านนะครับ ที่ผ่านการฝึกอบรมในโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นทุกท่าน ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านสื่อมวลชน ตลอดจน หลายท่านที่ผมอาจจะไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบถ้วนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอพูดตามหลังท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีเรื่องที่คงจะมากล่าวกับทุกท่านนะครับ สั้นๆนะครับ ก็คือประการแรกนะครับ เขาเรียกว่าเลื่อนกำหนดนะครับ ให้มาร่วมงานทางด้านนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาพบปะกับทุกท่านในที่นี้นะครับ ประการที่2นะครับ ก็คือต้องกล่าวคำว่าขอแสดงความยินดีนะสูตร 70 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ นะครับ เมื่อท่านผ่านการ
อัครมา จุ้ยเพชร นางสาวภักสุดา จันจำรัสครับ นางโสภา นางจรัสศรีปราศาสตร์นางชุติการ นางสุภาพรยิ้มสะอาด นาง ลำดับต่อไปครับ นางทิพวรรณโพด้วง นางสาวนวลรัตน์พุ่มมา นางสาวสิรินทิพย์เพชรล้อครับ ยาอินทรชาติครับ วันเพ็ญพานเพ็งครับ นางประภาพันธ์ลินกุลาคม ลำดับต่อไปครับ นางสาวสวรสโง่เจริญ ลำดับต่อไปครับ นางสาวละไมหมอนวดดี นางจิตติมาจันตรี นางสาวพรทิพย์กองเก็บใหญ่
โลกภัยให้ปวงชน ตนสัญญาเพื่อปวงชน
ในวันนี้นะครับ เรามาทำเพื่อพิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ผ่านการอบรมอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นซึ่งจังหวัดนครปฐมนะครับโดยสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้ร่วมกันจัดโครงการนี้โดยอบรม ทั้งอาสาสมัครทั้ง 105 อปท.ในจังหวัดนครปฐมจำนวน 205 ท่านนะครับอบรมทั้งหมด 4 รุ่นซึ่งก็ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นร่วมกับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับดำเนินการอบรมเราได้ ส่วนของการอบรม จำนวน 10 วันเสร็จแล้วเนี่ยอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเพื่อไปดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยก็จะไปดูแล ผู้สูงอายุในพื้นที่ของตนเองเนี่ยจำนวน 12 เดือนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ 5,000 บาทนะครับสำหรับการปฏิบัติงานอันนี้ก็เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลนะครับอยากให้มีการดูแลผู้สูงอายุเพราะว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วมีผู้สูงอายุจำนวนมากเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ญาติพี่น้องลูกเต้าเนี่ยอาจจะดูแลยังไม่ครบถ้วน ตรงนี้เนี่ยโครงการนี้ก็จะไปช่วยเสริมช่วยดูแลซึ่งก็จะเป็นโครงการที่เรามีหลักสูตรทาง70 ชั่วโมงนะครับเป็นหลักสูตรขั้นกลางที่ทางกรมอนามัยเนี่ยได้ ให้กับทางการอบรมนี้มานะครับแล้วก็ให้บุคลากรนะครับจะเป็นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะเป็นศูนย์อนามัยเขตต่างๆเนี่ยทั่วประเทศเลยเราอบรมกันทั้ง 76 จังหวัดนะครับมีผู้เข้าอบรมเนี่ยประมาณ 15,500 คนเศษที่จะครอบคลุมไปดูแล ผู้ สูงอายุ นะครับบริบาลผู้ท้องถิ่นเนี่ยที่จะดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวนกว่า 80,000 คนนะครับทั่วประเทศครับ
แล้วก็พูดถึงความร่วมมือกับทาง อนามัยนิดนึงค่ะว่าเรามีการพัฒนา ยังไงบ้าง
ครับอันนี้ทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต้องขอขอบพระคุณทางกรมอนามัยเป็นอย่างยิ่งครับซึ่งทางท่านอธิบดีกรมอนามัยก็ได้กรุณามาดูแลด้วยตนเองนะครับความจริงแล้วกรมอนามัยกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยได้ร่วมไม้ร่วมมือกันมาตั้งแต่ช่วง โควิดเกิดใหม่ๆนะครับที่มีการแพร่ระบาดใหม่ๆเนี่ยกรมอนามัยก็ช่วยอนุเคราะห์ในการฝึกอบรมเรื่องของการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าจำนวน 50 ล้านชิ้นให้แก่ทาง พี่น้องประชาชนโดยผ่านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยได้เป็นผลความสำเร็จในการป้องกันนะครับเรื่องโควิดได้อย่างดีจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นเนี่ยกรมอนามัยนะครับได้ให้ตั้งแต่เรียกว่าเริ่มต้นเลยได้พูดคุยได้มีระดับปฏิบัติได้พูดคุยกัน แล้วก็หารือร่วมกันนะครับในการ เรื่องความร่วมมือเรื่องหลักสูตร แล้วก็เรื่องวิทยากรอย่างที่ผมเรียนนะครับ วิทยากรที่ใช้มาให้ความรู้เนี่ยเป็นของทาง กรมอนามัยนะครับที่ได้ อบรมได้ใช้ได้มอบได้ให้คนมาช่วยงานตรงนี้ แล้วก็ยังมีความร่วมมือด้านอื่นอีกต่อไปที่จะอาจจะมีการฝึก ขยายผล นะครับต่อไปด้วยในอนาคตหลังจากที่เสร็จโครงการนี้ครับ
เดี๋ยวทางฝั่งของกรมอนามัยนะคะเดี๋ยวช่วยเสริมตรงนี้นิดนึงค่ะว่าเรามีส่วนช่วยการสนับสนุนยังไงบ้างแล้วก็ให้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนอีกค่ะ
ครับ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เราทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมาโดยตลอดสำหรับในส่วนของโครงการนะครับในส่วนของอาสานะครับบริบาลท้องถิ่นทางด้านนี้เนี่ยเราเข้ามาร่วม3ส่วนที่สำคัญนะครับส่วนที่1ก็คือเรื่องของหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรเนี่ย70ชั่วโมงนะครับซึ่งสามารถต่อยอดได้นะครับในเรื่องของการอบรมนะครับเพื่อจะนำไปสู่ในเรื่องของการเป็นนักบริบาลซึ่งสามารถที่จะมีการจ้างงานทั้งเอกชนนะครับหรือไม่ก็องค์กรของราชการเนี่ยต่อไปส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของการเป็นวิทยากรนะครับเรามีให้ในส่วนของหน่วยงานระดับเขตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับเข้าไปร่วมทำงานกับท้องถิ่นจังหวัดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ส่วนที่3ที่เป็นส่วนที่สำคัญก็คือว่า ได้มีการประสานงานกันนะครับเพื่อที่จะให้ในส่วนของผู้คนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครบริบาลนะครับในส่วนของทางผู้ดูแล ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่มีอยู่แต่เดิมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ท้องถิ่นอำเภอทางด้านนี้ได้วางแผนดูแลผู้สูงอายุเนี่ยโดยการจัดทำแผนการดูแลที่เราเรียกว่า Care Plan ทางด้านนี้เพื่อให้เกิดการบูรณาการและก็ยึดประโยชน์ในส่วนของ ผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงเนี่ยเป็นสำคัญครับ